สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่Black Game Black ยินดีต้อนรับสู่เกม Black Mesa นั่นเองนะครับอยู่กับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม NEO SnowWhite นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับก็กลับมาต่อจากอุ้ยเฮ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 ้ยโดดมาจากไหนวะเนี่ยก็นะครับก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็เข้าสู่สภาวะสงครามเต็มรูปแบบนะครับเราได้ทำการบวกกับพวกทหารอย่าง ดูเดือดเลือดพล่านนะฮะแล้วก็ดูทรงสถานการณ์ด้านนอกนะครับของพวกทหารนะครับก็น่าจะแย่ลง แล้วก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเลยนะฮะโอเคเปิดสวิตช์ก่อนสวิตช์อะไรไม่รู้ สวิตช์อะไรวะ อ๋อ เปิด turret อ๋อ ที่เขาอยู่รอดได้ตรงนี้เพราะว่าเขาเนี่ย โอเคโอเค เขามี turret ไงโอเคครับก็อยากจะบอกว่าสถานการณ์ด้านนอกนะมันโคตรจะเละเละมากนะฮะ จนถึงกระทั่งแบบชื่อ chapter นี้ที่ชื่อว่าforget about Freeman นะฮะลืมเรื่องของ Freeman มาซะเราหนีตัวรอด ใช่ครับจริงๆพวกมึงควรออกไปนานแล้วหรือไม่ก็มาช่วยกันทำมาหากินหน่อย นั่นแหละครับก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จุดจบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย เซอร์ไพรส์ถึงกับวิ่งกลับกันเลยทีเดียวเปิดสวิตช์ เอ้า ฮี ปิดประตูปิดได้ด้วย <laughs> Holy shit man เอ้า สรุปป้อมพังไอ้บ้าเอ้ยโอ้ไม่เป็นไรออกไป วี Come on man Come on man อุ้ยอย่างแรง ไอ้เถอะวิ spawn หลังอีกแล้วนะผมหาตัวช่วยแป๊บโอ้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  spawn เยอะนะ spawn เยอะจังเลยนายจ้า ตรงนี้ spawn ตัวอะไรมา Headcrab ได้เปล่าอาจจะเป็น Headcrab ก็ได้ อุ้ยไม่ Headcrab ละได้เวลาใช้ของอ้าวตายแล้ว generator หมด เจียมต้องลูกซองต้องแองทูวิดช็อตกัน แปมเก็บหมด ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่ามันถือกล่องมาด้วย <laughs> ถือกล่องมาดีกว่าโอเคเดี๋ยวนะ reload ก่อน รู้สึกตื่นเต้นกับ chapter นี้ครับเพราะว่า chapter นี้จะเป็นchapter ที่ทหารเขาจะถอนกำลังออกจาก Black Mesa นะฮะก็อีกอย่างหนึ่งนะครับฝั่งทหารก็มีตัว ฝั่งในส่วนของฝั่งทหารก็มีตัวเอกเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเอเดียเชพเพิร์ดนั่นเองนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าอีกไม่นานเราน่าจะได้เล่นDLC ของเอเดียเชพเพิร์ดกันนะฮะผมรู้สึกว่า เอ้ยผมอยากจะบอกว่า DLC ของ Half-Life เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีดีมากๆเลยครับ มันแบบมันแสดงให้เราเอ้ยผมอยากสรุปไม่ได้เพราะผมยังไม่เคยเล่นไงไปแบบเคยแต่ไปฟังคนอื่นอู้ my god อ๋อ ยิงทิ้งเลย โว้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  โว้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 ตัวอะไรวะเนี่ยว้ายไอ้ Shark Tank อุ้ย shark มันกัดเจ็บมาก บางทีมันน่าจะมีตัวช่ วยกำจัด shark แต่มันไม่มีอ่ะโอ้ย เซียมเอ้า อ๋อมันจะตายไปตามสถานการณ์เองนะฮะ โอ้ shoot ก็แจ้งเอาละมิติสยอง ได้เวลาเอี้ยวกันแล้วฮะได้เวลาเอี้ยวกันแล้วโอ้โหทางซ้ายไปได้ ทางขวาก็ไปได้เช่นกัน ให้ตายเถอะมีทหารติดอยู่ตรงนี้ ก็แจ้งผมสงสัยมาก คือแม่งโตอย่างไวเลยเว้ยโตไวมอ คือมันโตไวจริงๆอะคุณผู้ชมไอ้พวกเอเลี่ยนพวกเนี้ย คือแบบถ้านี่ขนาดไม่ใช่โลกของพวกมันนะเนี่ยมันยังสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นแบบสิ่งมีชีวิตอื่นมันคงตายห่าไปแล้วอะปรับตัวไม่ได้ แต่ว่านี่คือโลกนะเว้ยคือแบบ อยู่ได้โคตร ไม่แน่ครับใน Half-Life ภาคต่อเราอาจจะได้เห็น Black Mesa ในแบบโอ้พวกนี้เขาพยายามจะทำอะไรกันนะ เปิดฝาไซโลลงไปได้ด้วย โอเค ภาคต่อคงจะแบบกลายเป็นป่าแล้วป่าเอเลี่ยนอะชิปโอ้ my god ระเบิดเอ๊ะ ไม่น่ายิงเลยโอ้ยไม่น่ายิงเลยครับ ผมนี่ใช้ C4 ให้เป็นประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจาก C4 เฮ้ยหมดยังโอเคยังไม่หมด โหแล้วดูดิ โคตรใหญ่เลยบ้าเอ้ยอุ้ย มี เหมือนเป็นคำใบ้ครับบอกว่าผมดูทรงคงต้องได้ใช้เจ้า Rocket Launcher แน่นอนฮะ เจียม reload ก่อน คันนั้นไปต่อได้เอ๊ะหรือว่าผมต้องใช้ Rocket Launcher วะเออน่าจะช่วยได้ Final บึ้ม โอ้ shit man โอ้ย โอ้ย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  เรากลับไปทางนู้นดีกว่า เฮ้ยผมว่าผมกลับไปเติมเลือดดีกว่า ผมไม่ได้เล่นโหมดง่ายนะผมเล่นโหมดยากครับแต่ไม่ได้เล่นโหมด Black Mesa นะ โหมด Black Mesa คือโหมดที่ยากที่สุดนะ อ๋อโอเค เติมชื่อ ถอนกำลังเถอะ เชื่อว่าหลายคนที่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่นะฮะแค่ทำตามคำสั่ง โอเคมาในฝั่งนี้ถือ shotgun ไว้พร้อม โอ้ shit มีศพทะ มันมีเซ็นเซอร์ให้ตรงนี้ อุ้ย magazine ถ้าผมเหยียบเซ็นเซอร์ป้อมปืนจะทำงานนะเพราะฉะนั้น อ๋อคือทหารมันขนป้อมปืนลงมานะฮะตอนแรกนึกว่าของศูนย์วิจัยนะแต่ไม่ใช่นะครับของทหาร ระเบิดไอ้ทริปมาที่แปะไว้ก็เป็นของมันเช่นกัน โอ้ shoot นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค west โอ้ ดูทรงคงต้องเดิน east east ปิดทางไว้ โอเคมี HEV แบตเตอรี่เอา นี่มีแบตเตอรี่ฮะไม่เป็นไรโอเค ทาง east ไปไม่ได้ โอเคป้อมปืนวางไปตรงนี้ก่อน แล้วเดินเข้ามาโซนนี้ปุ๊บโอ้โหเพียงคิดว่าไม่เห็นนะจ๊ะ อุ้ย power cell เหรอ โอ้โหมีหัวกะโหลกด้วยน่าจะมีคนโดนแดก ให้ผมเดานะว่ามันน่าจะแบบวางไว้ดักคนที่เขาแบบหิวของไงอะไรเงี้ยอุ้ยนี่ไง ยิงไปก่อนอุ้ยทางนี้ลงได้หรือเปล่าลงไม่ได้ โอเค ว้าวฮัลโหล ฮัลโหล แมม เล่นเล็กกาโซวี นี่ โอเค โอ้ ทางนี้มุดไปอย่างนี้โอเค มันน้ำหรือแก๊สรั่วน่าจะเป็นน้ำรั่ว โอ้โห ประตูเปิดได้ไหมเปิดได้ อ้าวเกือบละเกือบละเกือบละ แป้ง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  แป้ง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  เกือบละ โอ้ มีวินี่มันห้อง supply ดีนะมาประตูฝั่งนี้ อร่อย เติมไม่เต็มไปเลย เรียบร้อย มีถังแก๊สให้อย่างนี้ มันอาจจะให้เราไปทำอะไรโอ้โหเพียงเห็นนะจ๊ะ ให้นัดละตัวพอ จริงๆเอาปืนก๊อกสอยไม่กี่นัดก็แตกได้แล้วปังปัง อ๋อคุณรู้ละมันเอาถังมาทำอะไร โอ้ย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย What อ๋อห้ามโดนแก๊ส มันคือแก๊ส ถ้าเรามาทำอย่างนี้อ่าฮะ เก็บขึ้นไปแล้วก็ยิงทิ้งไปเลยบึ้ม อ๋ออย่างนี้นี่เองไอเราก็ไปเปลืองกระสุนยิงเฉยเลย อันนี้ไปได้หรือไม่ไปได้วะ โอเคพอมานี้แล้วก็ตามมันไปโอ้ย โอเคมาฝั่งนี้โอ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะเว้ยมีลูกซอง ชืบทางนั้นมีหลอดไฟ ขึ้นมาดูทรงน่าจะ alert ทันทีนะฮะ โอ้ยโอ้ย เครื่องระเบิดไปแล้ว ดำน้ำบึ้ม หมดหรือยังเอ่ยเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด บึ้ม ได้ใช้ C4 สักที ยังไม่ถอนกำลังอีกเหรอ ไปได้แล้วเอง แบม ได้ยาคืน โอเคมาในโซนตรงนี้ ขึ้นไปทางนี้ได้ โอ้ what the วีบึม อ้าวนี่มันโซนใหม่เลยนี่ว่าดีนะเดินมาสำรวจ What the fuck เอ้โย what the fuck มี power cell เสร็จโจร power 15% โอ้ วิยาเจ๋ง แต่กระสุนลูกซองเนี่ย วิ เจียม โอ้ย ทางนี้ ขึ้นด้านบนได้ฮะ วี อุ๊ยมีของให้เจ๋งเยี่ยมไปเลย ระเบิดช้าที่ผมไม่แน่ใจมันต้องใช้ยังไงวะปาไปอย่างงี้เหรอปึ๊บ อ่าฮะ เอาไว้ ปึ๊บ อุ้ยตรงนั้นซ่อนของอยู่เห็นนะจ๊ะ โอเค หมดละมาเก็บของเฉยๆดีนะมาสำรวจก่อน ตีกล่อง นี่นี่ หมดละ มึงซ่อนของกันอย่างนี้ได้เหรอ โอเค ขึ้นมาด้านบนเรียบร้อย โอ้ เจียมด้านหน้ามี power cell ด้วย โอเค โอ้โห เติม ไม่เต็ม reload ทุกปืน reloading โหลดได้พร้อม ตรงนี้เป็น rocket launcher C4 C5 เติมยาให้หมด เราขึ้นมาเจอของฟรี มา power cell จัดมา โอเค จำไว้ตรงนี้เราจะได้ย้อนกลับมาของได้ โอ้ shit ทางซ้ายมี โอ้ อ๋อ คือมันมาให้เราดูร่องรอยเฉยๆจริงๆเราต้องออกแล้วเราน่าจะ โอเค ปีนออกทางนี้ อ๋อ ย้อนกลับมาไม่ได้ละ ถือไปได้ไหม ไม่ได้ เอ้ย ถือได้ ทำไมมันมีกระสุน rocket launcher ให้ตั้งเยอะ อย่าบอกนะว่าคงต้องเจอรถถังประมาณ 10 ล้านคัน อะไรอย่างงี้ โยนก่อน โยนไปก่อน เสียดายของ ที่เป็นกระบอกนี้ถือไปไม่ได้ อุ้ย ระเบิดตก ชึบ โอเค โยนมากองกันตรงนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้ shit นั่นซาคอใช่ไหมน่ะ โอเค นี่คือสงครามยิ่งกว่าเดิม อ่ะ กูถือยาไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย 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 ยังจะยิงกูอีกเหรอ อะไรจะอยากฆ่าแกกันขนาดนั้นหืม โอ้พยายามทั้งยงทั้งยามอะไร ตอนนี้มี power cell reload อุ้ย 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 บึ้ม โอ้ย อ้าว what the fuck โว้ว อุ้ย ว้าว ว้าวหนึ่งไม่เป็นไรแก้ตัวได้ อุ้ย บึ้ม ถังระเบิดแล้ว โอ้ my god แต่ว่าเวลาใช้ระเบิด Shark Tank ละระเบิด วีวีวี วี วี วีวี กัดมันกัดมันเออ ว้าว โอ้ my god โคตรอลังการ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดมันคือเครื่องจักรเนี่ย โอเควิ่งอ้อมมาตรงนี้กลับไป grab supply ฆ่าเวลาไม่ตายด้วยเนี่ย sniper บึ้มโดน หมดยังยังไม่เคลียร์ ตรงนู้น แมม เคลียร์ หู เอาจริงนะเอาเวลายิงกูไปหนีไม่ก็ไปฆ่าเอเลี่ยนยังจะดีกว่า เฮ้ยยังไม่หมด ต้องเจอของดี แมกนัม แมกนัม แมกนัมเอาไม่ตายแมกนัม อุ้ย ทำไมขนาดมือเท่าไหร่เนาะโอ้ โอ้ย โอเค โอเค เติมเกราะเติมอะไรเรียบร้อย โอ้นี่มัน short screen ที่แบบอยู่หน้าจอเมนูเกมนี่หว่า บินวนกันว่อนเลย ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ โอเคมียา reload ได้พร้อม อุ้ยมันเห็นอะไรแดงๆอุ้ยมีขนม Oh my god Oh my god เออ แล้วทำไมมันมาโตตรงนี้ได้วะเนี่ย คือแบบ โตโคตรไวเลย What the fuck ใครยิงอ่ะ อ๋อ มีป้อมปืนเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ทางขวาซ้าย อู้ power cell เจ๋ง power 15 วี วีผมนึกอะไรดีๆออกแล้ว โอ้ มา เฮ้ย กระสุนมา เตรียมตัวเลย อาจจะเจอแจ็คพอต ถ้าไม่มีเสียงสารกัมมันตภาพ โอ้โห แฟนต้า อร่อยเลยไหมล่ะ คงต้องจู คงต้องปีน ปีนแบบนี้ โอเค เฮ้ย ทางนี้ เยี่ยม โอ้โห สารเคมีรั่วไหลอีกแล้ว ด้านบนขึ้นได้ อุ๊ย ทำไมมันให้ C4 เยอะแปลกๆ เฮ้ย เฮ้ย แท็กติคอลนะเอง ให้ฟรีๆเลย ลงมานี่ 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 ลงมา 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 ไม่ลง กระจาย กระจาย แล้วมันมาเฝ้าในนี้ แล้วด้านนอกเพื่อนเอ็นโดนแดก มันอะไรวะเนี่ย โอ้ย แทนที่จะช่วยกันเสือกไปช่วย เว้ย ความจริงผมว่าทหารพวกนี้คงจะเป็นมะเร็งตายกันแหละ พอจบงานนี้ไป อุ้ย โอ้ shit อุ้ย มันวิธีแห่ง Battlefield บึ้ม Are you ever play Battlefield? บึ้ม โว้ โอ้ shit วิ่งละ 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 วี โอ้ย Woo! Let's go. โอ้ย เราเองขนรถถังเข้ามาได้ไงวะเนี่ย ทางเข้าก็ไม่มี คือไม่รู้ว่าจะมีคนดูมาถึงตรงนี้ป่ะนะ แต่ไม่ต้องงงเลยว่าทำไมพูดน้อยๆ คนดูมันน้อยไง เลยพูดน้อย <laughs> ต้องดูแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ย เป็นพันทุก part เนี่ย เราพูดยับในคลิปอะ เอาดิ เฮ้ย หุย sentry ขว้างระเบิดไปเลย 2 ลูก เน้นๆ บึ้ม เรียบร้อย ประตูตรงนี้ ทางซ้ายขวา โอ้ จืด ลงทุนกันจริงๆ ลงทุนกันเกิน มากันกูคนเดียวเนี่ย หนีเถอะ ว่ายละ โว้ว แลมด้า สิ่งแรกนะ มองรอบตัวก่อนมีอะไรบ้าง ตรงนั้นมีกล่อง ตรงนั้นมีห้อง โล่งๆแบบนี้ไม่ไว้ใจ เปิดไม่ได้ ลูกซองมาก่อนเลย โอเคพื้นที่ ซ้ายขวามีศพรปภ. เหมือนมี Circuit Breaker โอเค ก่อนเราจะสับสวิตช์เดี๋ยวเราต้องสำรวจก่อนนะว่าดูว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ โอเค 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 เราต้องลงไปกับรถคันนี้นะฮะ เป็นลิฟต์ขนของขนาดยักษ์ กดได้ไหม ไม่ได้ ประตูปิดตรงนี้ น่าจะมีของซ่อนอยู่แหละ อ๋อ นี่ไง แฮนด์ราวมันนี่เลย มันนี่เลย ตี อ๋อ เช็ด โอเค ทำไมมีถังระเบิดให้ โอเค สับสวิตช์ปุ๊บ แล้วก็วิ่งลงเลย ไปละ ไปกันเลย เต็มตัวละ Lambda Core โอเค chapter ใหม่